สวัสดีครับ ผมนาย Pramwl อาสาสุขครับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลสำโรงอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงของคุณ อุเทนเทพ คำเนาครับ อยู่ที่แปลงว่าจะสอบถามท่านนาพื้นที่อย่างไรนะครับ เกี่ยวกับโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ว่า จะพัฒนาในพื้นที่เรานี้อย่างไรบ้างครับกับโครงการนี้
ส่วนแนวทางการพัฒนาพื้นที่โคกหนองนาโมเดลของผมนะครับกับไร่ดงพะแลง ที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็คือพื้นที่ทั้งหมด 3 ไร่ นะครับ แล้วก็ทำการขุดไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นก็คือการหว่านข้าวเพื่อที่จะ คลุม ดินเนื่องจากเราไม่มีฟาง ก็จะให้ข้าวเนี่ยเป็นตัวยึด หน้าดินไว้ ส่วนการพัฒนาต่อไปก็คือการปลูกพืชป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างครับ ก็คือพวกไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยเรี่ยดินกินหัวต่างๆนะครับ ก็คือปลูกเพื่อ พอกินพอใช้พออยู่แล้วก็พอร่มเย็น นะครับ แล้วก็หลักๆก็จะเน้นไปทางปลูกไม้ผล นะฮะ
ครับ
ไม้โตเร็ว ซึ่งให้ผลเร็ว ให้ผลผลิตเร็วภายใน 1 ปี 2 ปีและ 3 ปี นะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็คือพี่น้องนปตของเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบก็เข้ามาช่วยขับเคลื่อนโครงการนะครับ ให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น ส่วนพื้นที่ที่ยัง ไม่ทันได้มีการปลูกพืชใดๆนี้ก็เพราะว่ามันเพิ่งขุดเสร็จไป
ตอนนี้ช่วงนี้เรามีอะไรทำบ้าง
หลักๆก็คือเป็นการทำปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ครับเป็นพวกแพะหมูป่าเป็ดไก่พวกนี้ครับผมก็คือทำมาก่อนที่จะมาขุดโคกหนองนา
ตอนนี้ อ๋อครับ
ทีนี้เมื่อมีโคกหนองนามาแล้วปุ๊บ สิ่งแวดล้อมมันก็จะเป็นการเกื้อกูลระหว่างพืชสัตว์นะฮะน้ำ แต่ก่อนเราไม่มีน้ำใช้ตอนนี้เราสามารถดึงน้ำขึ้นมาเพื่อใช้ในการ เกษตรในการผลิตอาหารสัตว์หญ้าอาหารสัตว์ได้ ลดต้นไม้ภายในพื้นที่ของเราได้ครับผมก็จะตอบสนองในการทำปศุสัตว์ให้สมบูรณ์มากขึ้นฮะ
ครับครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับสำหรับความรู้วันนี้ครับที่กับมอบให้กับทุกท่านนะครับ บางท่านก็อาจจะได้ความรู้ในด้านการพัฒนาต่อไปครับในโครงการนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ